สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่องยุ้ยพระบ้านนะคะ แล้วก็พระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะคะ เบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะคะ วันนี้นะพระนะมีทั้งรายการเนื้อทองคำแล้วก็พระเลี่ยมทองนะคะพี่นะพระเนื้อทองคำและพระเลี่ยมเลี่ยมทองนะมาเดี๋ยวเราจะเริ่มกันทีละรายการนะคะ ก็ก่อนอื่นนะก็จะเป็นหลวงปู่สุขนะคะ พิมพ์บัวห้าเม็ดนะคะ รายการนี้น้องยุ้ยเอาหกหมื่นนะคะ เป็นพระเนื้อทองคำนะคะ พี่นะพระเนื้อทองคำนะ เดี๋ยวหนูจะชั่งน้ำหนักทองให้พี่ๆดูนะคะ ก็น้ำหนักนะ ห้าจุด อ่าเดี๋ยวรอให้นิ่งสักครู่นะพี่นะ ประมาณห้าจุดหนึ่ง ห้าจุดหนึ่งสี่นะคะ ห้าจุดหนึ่งสี่นะ ราคานี้นะคะ หนูขายนะ เป็นรวมด้วยน้ำหนักทองนะคะ รวมด้วยพุทธคุณของพระนะคะ เอา หกหมื่น บาทนะคะ พระเนื้อทองคำนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหนูจะเอาใบยิงเปอร์เซ็นต์พระให้ดูนะคะ หน้าพระคมๆนะคะ สวยๆนะ นี่หลวงปู่สุขนะคะ พิมพ์บัวห้าเม็ดนะ อ่า แล้วก็เรามาดูเปอร์เซ็นต์ของทองนะคะ ใครปิดพระนะคะ ขออนุญาตจัดส่งวันจันทร์นะ เดี๋ยววันนี้ไปเอาพระอีกนะคะ พี่นะ วิ่งไปนครสวรรค์อีกแล้วนะคะ พี่ อ่า รายการนี้นะคะ ก็เปอร์เซ็นต์ทองอยู่ที่ แปดสิบเอ็ดจุดสองห้า นะคะ ก็ silver นะ gold นะคะ gold ทองนะคะ silver เงินนะ silver อยู่ประมาณ เอ่อ เก้าจุดหกสาม นะคะ แล้วก็ zinc นะคะ อันนี้ตัว copper นะ หนูไม่แน่ใจนะ copper นี่แปลว่าอะไรนะ อันนี้ไม่ได้หาข้อมูลขอประทานอภัยนะคะอ่ะเอา หกหมื่น บาทนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระนะหลวงปู่เอี่ยมนะคะ หลวงปู่เอี่ยมนะ เอา สองหมื่นสองพัน นะคะพี่นะ สองหมื่นสองพัน นะ เนื่องจากว่าพระนะเป็นเลี่ยมกรอบทองคำนะคะ แล้วก็เนื้อนะเป็นเนื้อเงินนะ สองหมื่นสองพัน บาทนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตนะ เรามาซูมนะพี่นะ นี่นะคะ หน้าพระสวยๆนะ คมๆแบบนี้นะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นท่านท้าวเวสนะคะ ท้าวเวสนะ นี่ก้นทองคำนะคะ ท้าวเวสสุวรรณนะ น้องยุ้ยเอา สองพันห้าร้อย บาทนะคะ เอ่อ พระนะที่คุณเพชรขายไปนะ ท่านท้าวเวสเอาจริงๆ อ้อไม่ได้ขายนะ เก็บไว้นะ เก็บไว้นะ เป็นพระ ทองคำนะคะ เนื้อทองคำนะ หนูก็อยากได้นะคะ พี่นะ เดี๋ยวจะต้องหาบูชาไว้เหมือนกันนะคะ ท่านท้าวเวสนะ ดีนะคะ ท้าวเวสสุวรรณนะ อันนี้ก้นทองคำนะคะ พี่นะเอา สองพันห้าร้อย บาทนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญหมูนะ พี่นะ เหรียญหมูนะ เป็นเหรียญเงินนะคะ เหรียญเงินนะ นี่ เอา สี่พัน บาทนะคะ เหรียญหมูรายการนี้นะคะ นี่สวยงามเลยทีเดียวนะ ชัดเจนนะคะ คมชัดลึกนะ ตัวหนังสือนะ ด้านหน้านะคะ ตรงหมูนะ ก็จะเป็นลงยานะคะ รายการถัดมานะคะ จะเป็นเสด็จพ่อรอห้านะคะ เนื้อเปียกทองนะคะ เสด็จพ่อรอห้ารายการนี้น้องยุ้ยเอา สองพัน บาทนะคะ นี่ด้านข้างเหรียญนะ เป็นเส้นขอบตัดนะคะ สวยงามชัดเจนนะ รายการถัดมานะคะ เป็นเอ่อสิงห์นะคะ สิงห์งาแกะนะคะ รายการนี้นะนี่นะจะเป็นสิงห์มหาดไทยนะพี่นะ ยกเท้าขึ้นนะ ยกขาหน้าขึ้นนะคะ รายการนี้หนูเอา สี่พัน บาทนะคะ สิงห์งาแกะนะ โห เนื้อฉ่ำวาวสวยๆแบบนี้นะคะ ขนาดนะนี่ดูมือหนูนะคะ หนูเป็นผู้หญิงมือใหญ่นะ โครงใหญ่นะคะพี่นะ ก็ตัวใหญ่เลยทีเดียวนะ นี่ องค์นี้นะคะ หนูเอา สี่พัน นะคะ สวยจริงนะ รายการถัดมานะคะ เป็นรูปนะคะ หลวงพ่อจงนะคะ วัดหน้าต่างนอกนะ จังหวัดอยุธยานะคะ รูปนะ รายการนี้น้องยุ้ยเอา อ่า สองพันสองร้อย นะคะ สองพันสองร้อย นะ ขออนุญาตซูมนะ อ่า ได้แค่นี้นะพี่นะ ซูมมากเบอร์นะคะ เบอร์ เลี่ยมกรอบมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ รายการนี้เอา สองพันสองร้อย บาทนะคะ มีรอยจานด้วยนะคะ สำหรับด้านหลังนะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็น เอ่อ หลวงพ่อสุนนะคะ หนุมานหลวงพ่อสุนนะ อยู่ในกรอบพลาสติกนะ นี่ด้านล่างนะคะ เป็นลูกกระพวนนะ เขย่าดังนะพี่นะ เขย่าดังนะ หนูเขย่าแล้วนะคะ เมื่อสักครู่นะ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ หนุมานหลวงพ่อสุนนะ นี่อยู่ในกรอบพลาสติกโบราณนะคะ พร้อมด้วยนะ ลูกกระพวนมาหนึ่งลูกนะคะ โอ้โห ไม้แกะสวยๆนะคะ กรอบเก่าๆแบบนี้นะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ผ่าปากหลวงปู่ทวดนะคะ เนื้อเงินนะคะ รายการนี้เอา ห้าพัน นะพี่นะ หลวงปู่ทวดนะคะ เลี่ยมด้วยกรอบเงินนะคะ เหรียญผ่าปากหลวงปู่ทวดเนื้อเงินกรอบเงินนะคะ เอา ห้าพัน บาทนะคะ ใครสนใจนะ โทรหรือทักแชทมาหาน้องยุ้ยนะคะพี่นะ นี่เอา ห้าพัน บาทนะคะ รายการถัดมานะ เป็นพระกิ่งนะคะ พระกิ่งเนื้อกระไหลเงินนะคะ รายการนี้เอา สามพัน นะคะพี่นะ ใครที่ชื่นชอบนะ ศรัทธาพระกิ่งนะคะ น้องยุ้ยเอา สามพัน บาทนะคะ สวยเลยทีเดียวนะ ฐานนะ โอ้โห พี่ ช่วงนี้นะ ที่บ้านนะ มีคนเอาพระนะ มาให้ดูนะ พระสมัยอยุธยาอย่างเงี้ยนะ โอ้โห เก็บไว้นะคะ หนูก็เก็บไว้ในห้องพระเหมือนเหมือนกันนะพี่นะ เก็บไว้นะมาดูพระนะสวยนะนี่ สามพัน บาทนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะคะ รายการนี้เอา สี่พัน นะคะ เนื้อเนี่ยเป็นเนื้อเงินนะคะ แล้วก็กรอบนะ ก็ก็เป็นกรอบเงินด้วยลงยานะคะ เม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังเป็นพระครูวิสัยทิมนะคะ นี่ เอาให้ลูกหลานแขวนนะพี่นะสวยจังเลยนะคะ เอา สี่พัน นะคะ รายการนี้นะเป็นราหูอมจันทร์นะคะกะลาแกะราหูอมจันทร์นะคะหนูเอา สองพันห้าร้อย นะคะ ตรงกลางมันจะเป็นงาด้วยนะคะ สองพันห้าร้อย นี่คือโคตรถูกนะหนูบอกราคาผิดหรือเปล่านะ <laughs> ถ้าผิดไปแล้วไม่เป็นไรนะพี่นะถือว่าให้ลูกค้านะนี่ คืนกำไรให้ลูกค้าแล้วกันนะคะพี่นะ หลุดเยอะนะคะพระนะแต่อย่างที่บอกนะเราบอกไปแล้วนะคะเราต้องขายให้ลูกค้านะคะราคาที่เราแจ้งนะ หลวงพ่อเดิมนะคะงาแกะหลวงพ่อเดิมนะคะเอา สองพันห้าร้อย บาทนะคะอยู่ในกรอบนะคะนี่ หลวงพ่อเดิมออกวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะคะพี่นะใครศรัทธานะคะหลวงพ่อเดิมนะ เลี่ยมกรอบมาให้แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะพร้อมขึ้นคอนะโอ้โหงาแกะหลวงพ่อเดิมนะเอา สองพันห้าร้อย บาทนะคะ น้องยุ้ยหนูว่าหนูขายผิดราคาแน่ๆนะไม่เป็นไรนะคะพี่นะ ใครได้ไปโชคดีนะหนูบอกเลยหลวงพ่อเดิมนะหลุดนะ <laughs> อ่ารายการถัดมานะคะเป็นขุนแผนงาแกะนะคะรายการนี้เอา สี่พัน นะคะขุนแผนงาแกะนะ รูปองค์หลวงพ่อเดิมเมื่อสักครู่นะพี่นะหนูต้องบอกก่อนว่าหนูต้องขายหลุดแน่ๆนะ สองพันห้าร้อย หนูพูดไปแล้วนะคะพี่นะ ใครไวใครได้นะคะใครไวใครได้นะวันนี้เช้าวันเสาร์นะคะพวกหนูยังมีเดินทางกันต่อนะคะก็สรรหาพระสวยๆดีๆมาให้พี่ๆนะใครปิดพระนะคะหนูขออนุญาตนะจัดส่งวันจันทร์นะเพราะว่าเดี๋ยวหนูนะมีดูพระต่อนะคะไม่ไม่สะดวกส่งวันอาทิตย์แถวบ้านไปรษณีย์ปิดนะคะเนื้อกระไหลทองนะคะรายการนี้เนื้อผ่าปากนะคะเป็นเนื้อกระไหลทองนะเอา สี่พัน นะคะพี่นะเลี่ยมด้วยกรอบเงินนะ นี่ สี่พันห้าร้อย นะคะ สี่พันห้าร้อย นะ หลวงปู่ทวดนะคะเนื้อกระไหลทองนะเอา สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ รายการถัดมานะคะโอ้โหหนูนำเสนอเลยพี่บอกเลย หลวงพ่อโสธรนะเอา ห้าพัน นะคะหลวงพ่อโสธรนะเป็นพระเนื้อเงินนะคะพี่นะอยู่ในกรอบเงินด้วยนะคะหลวงพ่อโสธรเมืองฉะเชิงเทรานะสองสี่หกศูนย์นะคะกรอบเงินพระเนื้อเงินนะคะ โอ้โหสวยจริงๆนะใครศรัทธาหลวงพ่อโสธรนะพี่นะเก็บไว้นะพี่นะมีแล้วก็มีอีกนะเผื่อนะบางท่านนะอาจจะมีลูกหลายคนก็ได้นะพี่นะแบ่งปันลูกหลานนะหรือจะให้เป็นของขวัญกับผู้ใหญ่นะโอ้โห คนให้สุขใจนะคะคนรับก็ มีความสุขนะ คนรับมีความสุขแน่ คนให้ก็สุขใจนะเอาจริงพี่อันนี้เรื่องจริงนะอ่ารายการถัดมานะคะแซยิดหลวงปู่รอดนะคะรายการนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณแซยิดหลวงปู่รอดนะอยู่ในกรอบนะคะน้องยุ้ยเอา สี่พัน นะคะ สี่พัน นะ รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงพ่อกวยนะคะ นี่โอ้โหบอกก่อนนะว่าสวยมากนะ หลวงพ่อกวยรายการนี้นะคะ อยู่ในกรอบเงินนะคะ เอา สี่พันห้าร้อย นะคะ นี่ตัวหนังสือนะ เป็นแท่งโคมนะคะ เหรียญนะ เดิมๆดูง่ายมากนะคะ ดูสังคติมีรอยจานด้วยนะคะ ซ้ายขวาสังคตินะคะ โอ้โห รอยจานอยู่เต็มองค์นะคะเอาจริงนานๆเจอนะพี่นะ แท้ง่ายแบบดูง่ายแบบนี้นะ แล้วก็รอยจานอยู่เต็มองค์นะคะ โอ้โห ตัวหนังสือนะ สี่พันห้าร้อย บาทนี่คือโคตรคุ้มนะ บอกเลยโคตรคุ้มนะ นี่ รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ เนื้ออัปปาก้านะคะ หลวงพ่อเดิมเนื้ออัปปาก้านะ นี่ โอ้โห เอา สี่พัน ก็ได้นะพี่นะ เอา สี่พัน นะ เลี่ยมด้วยกรอบเงินนะ หลวงพ่อเดิมเนื้ออัปปาก้านะคะ น้องยุ้ยเอา สี่พัน บาทนะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระปิดตานะคะ หลวงปู่โต๊ะจัมโบ้นะคะ รายการนี้นะ เอา สี่พัน นะ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะจัมโบ้นะคะ อยู่ในกรอบเงินนะคะ โอ้โห ดูนะแข้งนะ สวยนะ อวบอิ่มเชียวนะ แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์นะ อำนาจบารมีวาสนานะ นิ้วมือนะ ชัดเจนมากนะคะ พี่นะ โอ้โห ดูนะ โอ้โห พุงนะ สะดือนะ แข้ง เข่านะ โอ้โห จริง อวบอิ่มนะ สวยจริงๆ หลวงปู่โต๊ะสวยนะ องค์นี้นะคะน้องยุ้ยเอาเพียงแค่ สี่พัน บาทนะคะ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะจัมโบ้นะคะ ด้านหลังนะ ตรงสื่อนะ โอ้โห ติดชัดเจนนะ หลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ชิมพีนะคะ เจ้าของเลี่ยมมาแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ รายการถัดมานะคะ เป็นพระนะ หลวงปู่ทิมนะคะ อยู่ในกรอบเงินนะพี่นะ รูปถ่ายหลวงปู่ทิมนะ โอ้โห สวยจริงนะ นี่ อยู่ในกรอบเงินด้วยนะคะ รูปถ่ายหลวงปู่ทิมนะคะ รายการนี้นะ เอ่อ หนูเอา สามพันห้าร้อย บาทนะคะ นี่ โอ้โห อันนี้ ลดให้นะพี่นะ ปกติขาย สี่พัน นะ เอา สามพันห้าร้อย บาทนะคะ โอ้โห ด้านหลังนะ ยันนะคะ ชัดเจนนะ สวยมากนะ รูปถ่ายหลวงปู่ทิมนะคะ พี่นะ ใครศรัทธาหลวงพ่อท่านนะพี่นะ ไปแขวนขึ้นคอนะ โห สวยมากนะ สามพันห้าร้อย บาทนี่ราคานี้โคตรคุ้มนะหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ ปีศูนย์ห้านะคะ เตารีดปีศูนย์ห้านะ เอา สี่พัน บาทนะคะ นี่ เอา สี่พัน นะคะ นี่ รูปถ่ายหลวงปู่ทิมนะ หนูแจ้งราคาผิดนะ เมื่อแจ้งไปแล้วก็ตามนั้นนะคะ พี่นะ นี่นะ พระเนื้อทองคำนะคะหนูยังมีสองสามองค์นะพี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้นะอาจจะได้ไลฟ์นะคะก็สำหรับวันนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะช่องยุ้ยพระบ้านนะคะหรือพระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะเบอร์โทรแล้วก็ดีไลน์นะศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์หรือใครจะแคปรูปเพิ่มเพื่อนก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะอ่าชี้แจงนิดนึงนะคะค่าบริการปลายทางไม่ได้บวกเพิ่มนะพี่นะก็ส่งฟรีให้ลูกค้านะสำหรับใครที่โอนแล้วก็เป็นบริการเก็บเงินปลายทางนะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ